ผมคือซาต้าแอร์ไลน์ damage กระจายไม่ตายสักตัว ชื่อน่าเกรงขามปะ ในพุ่มมาเห็นปะ มาดีนะฮอตจะไปไหน เออลงละ ถึงเวลาใช้วิชาลับละ วิชาปลดผนึกปีกสมบูรณ์ เปะ วิชาปลดผนึกปีก ลืมชื่อละอันเนี้ยเรียกไม่ถูก อ๋อกลางเวหา <laughs> ชอบลืมกลางเวหา
เอาให้เอาองค์กรเลยเหรอ
เออ ลาลี่ก็โดนเลยโดนเลย
กล้าโดน
วิชาปลดผนึกปีกกลางเวหาอ้าว
โดนใส่ใครอ่ะ
เมื่อกี้เห็นออนปะ
เห็นเดินผ่านคนละทิศเดินตัดกันเมื่อกี้อ่ะ
เราจับเมื่อกี้คือโคตรเฟลอะ เดินไม่ safe แล้วเพราะเดี๋ยวจะบินไป
อธิบายเพื่อความปลอด
วิชาปลดผนึกปีก สายลมผันเปลี่ยน แตกหนึ่งแตกสอง
ข้างในมีอีกตัว
นาคอส มาแล้วมาแล้วเพื่อความหล่อเท่วิชาปลดผนึกปีกสายลมผันเปลี่ยน
มีวิชาขมิบตูดปะ
เฮ้ยฟอเรน
ฟอเรน
หายไปไหนวะ มันมาแล้ว คีบตีมันเร็ว คีบไป มันไปแล้ว วิชาปลดผนึกปีกสมบูรณ์ แปะ ไม่ตาย Curse of Death ผมไม่เคยทำอะไรได้ผมเลยตั้งแต่เล่น RV มาซาต้า Curse of Death ผมยังไม่เคยมีประโยชน์เลย ผมเอาฟลาแฝงโป๊กมาได้มี damage กับ Curse of Death นะ คุณเห็นผมเล่นซาต้าเคยใช้ Curse of Death มีประโยชน์ยังไม่เคยได้ค่าเพราะ Curse of Death เลย มาแล้วล่างล่างล่างทุกคน
เมื่อกี้ได้โอกาสตีป้อมมันไม่ตีว่างงว่ะ
วิชาปลดผนึกปีกไม่มีใครอยู่
มันอยู่ตรงนี้ไหมสามโดดไปอ่ะ
น่าจะไปกันหมดแล้วล่ะ แม่ผมดีไม่ทัน
กูไปแล้วครับ
วิชาปลดผนึกปีกนะพานิ่งงั้นอ้าวว้าว ต้องให้ skill 2ก่อนผมก็ลืม <laughs> มันต้องให้ skill 2ไม่ให้ skill 1วิชาปลดผนึกปีก กลางเวหา จงบอยบิน
คือ
พี่เดินนำกลางได้ไหม วิชาปลดผนึกปีก กลางเวหาอีกแล้ว เขาเรียกบินขู่นะ เหมือนดอกขู่อะ อารมณ์เดียวกับฟอเรนเลย วิชาปลดผนึกปีกสายลมพัดเปลี่ยน อ้าวมันกดแข็งอ้าวอ้าวอ่อนอ้าว อ้าว วิชาปลดผนึกปีกนภานิ่งงัน
ไม่ตาย
ตุยกันล่ะ ปิ้ว แอกแตก วิชาปลดผนึกปีก กลางเวหา ไม่อยู่อีกแล้วไปไหนกันวะ มา วิชาปลดผนึกปีกสมบูรณ์
ยาราธิพิราช ครับกลับครับ กล้าตายอีก2 วิ
ส่งวิอะไรผมไม่ตาย วิชาปลดผนึกปีก กลางเวหา มันเอาอีกแล้ว
มันเล่าเหรอ
มันกดแข็ง วิชาปลดผนึกปีกสมบูรณ์ ฟิกทำไมวะ ปิ้ว วิชาปลดผนึกปีก สายลมพันเปลี่ยน โอลาโอลาไม่จบป้อมจบป้อมเออนั่นแหละ
รอก่อนนะหิวข้าว
โอเคผมตอนนี้ผมพูดชื่อวิชาผิดไป2 รอบ มันก็เลย damage ไม่แรงไง ถ้าพูดชื่อวิชาถูกอ่ะมันจะ damage แรงกว่านั้น 50% อันนี้เป็นเคล็ดลับของคนเล่น Zata เลย